สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม จริงๆวันนี้ครับผมนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งครับ ที่เขาท้องตอนนี้ก็คลอดลูกออกมาเรียบร้อยแล้วแหละฮะ ผมก็เลยอยากจะนำข้อมูลเกี่ยวกับสารอาหารที่มีผลต่อทารกและเด็กเนี่ยมาแชร์ให้ฟังนะครับ สารอาหารที่ว่านั่นก็คือ Omega 3 นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก Omega 3 ครับเรามารู้จักไขมันกันก่อน ส่วนที่เล็กที่สุดของไขมันครับเขาเรียกว่ากรดไขมัน แล้วกรดไขมันที่ว่าเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันนั่นคือกรดไขมันจำเป็นและกรดไขมันที่ไม่จำเป็นครับกรดไขมันที่ไม่จำเป็นร่างกายสามารถสร้างได้ครับส่วนกรดไขมันที่จำเป็นครับร่างกายไม่สามารถสร้างได้ต้องได้รับจากภายนอกนั่นเองครับกรดไขมันจำเป็นเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ตัวด้วยกันนั่นคือกรดไขมัน Omega 3 และกรดไขมัน Omega 6ครับผมส่วนมากแล้วร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับกรดไขมัน Omega 6 เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ไอ Omega 6เนี่ยมันจะอยู่ในน้ำมันพืชอาหารที่เป็นจำพวกผัดครับ แล้วใช้น้ำมันพืชเนี่ยเราก็จะได้รับ Omega 6 อยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับมากเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับส่วน Omega 3 เนี่ยร่างกายค่อนข้างที่จะได้รับน้อยครับเพราะว่า Omega 3 เขาจะอยู่ในอาหารจำพวก ประเภทอาหารทะเลปลาทะเลเป็นส่วนใหญ่แล้วร่างกายของเรานะครับควรได้รับ Omega 6 และ Omega 3 ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันเพราะว่าการที่เราได้รับ Omega 6 มากเกินไปเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้ เลือด ในร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างหนืดแล้วก็เกิดลิ่มเลือดได้ง่ายนั่นเองส่วน Omega 3 ครับก็จะมีส่วนทำให้ ร่างกายของเราเนี่ย ต้านการอักเสบได้ดีขึ้นแล้วก็ลดการเกิดลิ่มเลือดได้ด้วยนั่นเองครับทีนี้ครับใน Omega 3 เนี่ยมันก็จะประกอบด้วย 3 อย่างด้วยกันนั่นก็คือ ALA EPA และ DHA ครับ ALA เนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของ EPA และ DHA ครับส่วนคุณสมบัติหลักๆมันจะอยู่ใน EPA และ DHA นั่นเอง แล้วคุณสมบัติของเขาคืออะไรครับ EPA ตัวแรกเลยนั่นก็คือ การต้านการอักเสบในร่างกายครับแล้วก็รวมถึงการลดความเครียดได้ด้วยนะครับผมส่วน DHA เนี่ยคุณสมบัติหลักๆเลยนั่นก็คือช่วยในเรื่องของการสร้างระบบประสาทระบบสมองรวมถึงระบบสายตาด้วยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วมีการแนะนำนะครับคุณแม่ที่กำลังท้องเนี่ยให้รับประทาน Omega 3 ครับเพราะว่าสารอาหารที่อยู่ใน Omega 3 เนี่ยมันมีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้เด็กทารกที่อยู่ในท้องเนี่ยได้รับสารอาหารตัวนี้เพื่อไปใช้ในเรื่องของการสร้างระบบประสาทต่างๆของเด็กที่อยู่ในท้องนั่นเองนะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับเด็กทารก 3 เดือนก่อนคลอดแล้วก็เด็กทารก 6 เดือนหลังคลอดครับที่ควรที่จะได้รับ Omega 3 ครับเพราะว่าถ้าอยู่ในท้องเนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องการสร้างระบบประสาทหรือระบบสมองของเด็กส่วนหลังคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นสร้างระบบประสาทระบบสมองเหมือนกันแต่ว่าช่วยเรื่องของการมีสมาธิในเรื่องความจำของเด็กได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าคุณแม่ได้รับสารอาหารตัวนี้ก็จะมีอาจในเรื่องของน้ำนมที่จะเอาไปให้เด็ก นี่จึงเป็นสารอาหารที่สำคัญที่คุณแม่ควรที่จะได้รับ จะมีผลทั้งคุณแม่และเด็กด้วยนั่นเองนะครับ ข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆสามารถค้นหาข้อมูลเหล่านี้ภายในอินเทอร์เน็ตหรือเว็บต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพได้เลยนะครับหวังว่าข้อมูลวันนี้ที่ผมแชร์มาจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็คุณแม่ที่กำลังท้องลูกอยู่ หรือคุณแม่ที่คลอดลูกออกมาแล้ว ถ้าอยากให้ลูกน้อยสุขภาพดีก็แนะนำให้รับประทาน Omega 3 แล้วเจอกันใหม่กับข้อมูลสุขภาพครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ